พามาดูนะคะว่าปัญหาหนึ่งที่เราเคยเจอภาพกล้องผิดปกตินะคะ วิธีอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถจะไปดูย้อนหลังในอาการได้โดยเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะแจ้งช่างเข้ามานะคะ เราสามารถไปเทสได้ว่าเหตุการณ์นั้นบางทีเราไปคาดเดาได้อะค่ะ ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะอ่าเราไปกดดูย้อนหลังของตัวนี้เลย ย้อนหลังเนี่ยเราไปลองดูภาพย้อนหลังนะคะอ่าย้อนวันที่วันที่นะคะอ่าย้อนไปอีกวันหนึ่งก็ยังเป็นอาการนี้เหมือนเดิมนะคะ ภาพซ้อนๆสั่นๆเห็นไหมคะอ้าววันนี้ใสแจ๋วเลยตั้งแต่วันที่เก้ายังใสอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองสไลด์ไปดูกลางคืนของวันที่เก้าอันนี้ก็เราดูความแตกต่างของภาพนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นอ่าเกิดตั้งแต่กี่โมง อันนี้หกโมงก็เริ่มเกิดอาการแล้วนะคะ อันนี้กุ้งก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ก็จะลองมาดูด้วยกันนะคะอ๋อมีฝนตกนะคะ ตอนบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสามก็ยังนิ่งอยู่นะคะ ลองมาดูสักสี่โมงกว่า อ่ามาช่วยกันไล่ดูนะคะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน อ่าเมื่อกี้ระหว่างช่วงห้าโมงหกโมงแล้วก็ย้อนกลับมา ห้าโมงกว่าก็ยังปกตินะคะ อ่าทีเนี้ยค่ะ ช่วงเวลาก็จะแคบลง ลองสัก สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบ ยังปกติ แต่เมื่อกี้ไป สิบเจ็ด ยี่สิบหก เริ่มผิดปกติละ ลอง สิบเจ็ด ยี่สิบสาม อ่า นี่เริ่มมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ดูนะคะ ยี่สิบเอ็ด ก็ยังปกตินะคะ ยี่สิบสอง ก็ยังปกตินะคะอ่าแต่เริ่มมาแล้วค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ อาการภาพเริ่มแป๊บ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 นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแจ้งแล้วก็บันทึกเป็นภาพได้ แล้วก็หายไปนะคะ อ่าถ้าเรามีกล้องที่อยู่ใกล้เคียง เราอาจจะลองส่องดูในช่วงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะลองไปดูกล้องอีกตัวที่เบอร์สองนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีช่วยกันจำด้วยนะคะ กล้องเบอร์สองนะคะ อ่าเบอร์สองเริ่มเล่นตอนวันที่เก้านะคะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที คือเวลาเราดูย้อนหลังนะคะ กล้องตัวนั้นน่ะอยู่ที่วันที่เก้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้ว แต่กล้องตัวเนี้ยค่ะ เราเพิ่งเปิดใหม่ เราก็จะต้องกอเวลาไปหานะคะ อ่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูแล้วก็น่าจะเป็นที่ตัวระบบแจ็คหรืออะไรนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะแจ้งช่างได้นะคะ ว่ากล้องมีความผิดปกติตั้งแต่เวลานั้นเวลานี้นะคะ กลางวันก็เป็นกลางคืนก็เป็น คือบางทีสาเหตุมันได้จากหลายๆอย่างค่ะนะคะ ยิ่งแจ้งอาการที่ละเอียดเราก็สามารถที่จะ ซ่อมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ อันนี้คือวิธีการของหนึ่งนะคะ การกอภาพนะคะ ย้อนหลังนะคะ พร้อมๆกันนะคะ ในสองเหตุการณ์ แล้วก็วิธีการไล่ของคุณจะทำแบบนี้เหมือนกัน บางบ้านนะคะ เอ่อ อย่างมีขโมยเข้า เราก็แค่ดูบางทีค่ะ รองเท้ามันไม่ได้อยู่ที่เดิม เราก็สามารถจับประเด็นได้ว่า อ๋อ ตอนไหนที่คนเข้าไปมีการเปลี่ยนแปลง บางทีพอมีคนเข้าไปแล้วรองเท้ามันมีการขยับ ลองใช้เป็นจุดสังเกตดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำคลิปดีๆนะคะ รวบรวมเทคนิคและปัญหาต่างๆในการใช้งานเพื่อให้คุณได้ใช้งานกล้องนะคะ วงจรปิดทุกอย่างนะคะ ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพคุ้มค่าเงินของคุณมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ